สถานการณ์เป็นอย่างนี้ราคาทองคำจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปคุยกับทางด้านของคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์นะคะจาก
ค่ะ
YLG Bullion and Future ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณมนคะ ถ้าหากว่ามองในช่วงปัจจัยในค่ำคืนวันนี้นะคะ ปัจจัยที่มีผลกระทบนั้นจะต้องมองปัจจัยหลักๆอะไรบ้างคะ
คืนนี้หลักๆเลยนะคะ ก็เป็นผลการประชุมที่ที่ในระหว่างนี้ยังมีการประชุมอยู่นะคะ ของฝั่งยูโรโซนเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งให้น้ำหนักไปในเรื่องของกรีซนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วจะอนุมัติในเรื่องของเงินช่วยเหลือของกรีซหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะหาข้อสรุปออกมาได้ไหม ซึ่งเอ่ออย่างวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ มีข่าวมาว่าผลการประชุมในรอบนี้น่าจะกรีซเองน่าจะได้รับเงินช่วยเหลือก้อนต่อไป เลยทำให้ค่าเงินยูโรเนี่ยดีดตัวขึ้นมาล่วงหน้าตั้งแต่ในคืนวันศุกร์นะคะ
ค่ะ
ราคาทองคำเองก็ปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่คืนวันศุกร์ประมาณ ยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ในวันนี้เองนะคะ อาจจะมีการย่อลงมาบ้างของราคาทองคำแต่ว่าไม่มากนักนะคะ ลงมาที่ระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แล้วก็ตอนนี้เองกลับมายืนเกือบๆใกล้ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญค่ะ ดังนั้นยังแนะนำนักลงทุนให้ติดตามผลการประชุมในคืนนี้นะคะ ซึ่งอาจจะต้องรอดูอีกครั้งนึงว่าจะออกมาแล้วมีข่าวดีหรือเปล่า ซึ่งถ้ามีข่าวดีน่าจะส่งผลบวกกับราคาทองคำอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าไม่ดีเนี่ยน่าจะยังได้เห็นการย่อตัวค่ะ
ค่ะ
โดยที่จุดย่อตัวแนวรับในเอ่อในในเอ่อแนวรับแรกในสัปดาห์นี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญ ส่วนแนวรับที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญค่ะ ส่วนแนวต้านนะคะ ต้านแรกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ แล้วก็ต้านที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ ซึ่งเป็นบริเวณใกล้จุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้ค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยนะคะว่าถ้าราคาทองคำปรับเกินไปปรับเกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญแปลว่าสัญญานี้เป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนแล้วในตอนนี้ขณะนี้ถือว่าเป็นขาขึ้นแล้วจริงหรือเปล่าคะคุณมน
ค่ะ เรามองว่าในโอกาสในการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำตอนนี้มีค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจะสังเกตได้จากแนวรับในสัปดาห์นี้เองเรามองว่าน่าจะไม่ต่ำจุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ อาจจะมีแรงขายทำให้ย่อตัวลงมาบ้าง แต่โดยรวมเรามองว่ายังมีโอกาสกลับตัวขึ้น แต่ว่าจุดที่ต้องระมัดระวังเลย คือจุดที่บริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นจุดสูงสุดเดิมที่ราคาทองคำเคยทำไว้ อย่างถ้าเราเทียบเป็นราคาเงินบาทเองนะคะในกรอบสัปดาห์นี้จะอยู่ที่ระดับ
อืม
สองหมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองคำจนถึง สองหมื่นหกพัน บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างราคาทองคำในในวันนี้เองนะคะ ถือว่าเป็นจุดสูงสุดในรอบ หก สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ในช่วงประมาณเดือนครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นในในภาพของการย่อตัวลงมานะคะ ตอนนี้เองก็เริ่มเป็นกลับเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ความกดดันในเรื่องของการเจรจามาตรการที่จะเกิดขึ้นจากปัญหาหน้าผาการคลังนะคะ เราให้น้ำหนักนี้อย่างไรบ้างคะ แล้วก็การเจรจาล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เรามองว่าในเรื่องของหน้าผาการคลังเองนะคะ ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเอ่อเรามองว่า deadline ของเขาเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงประมาณใกล้ๆสิ้นปีนี้นะคะ ก็เหลือการประชุมอีกประมาณ เอ่อ เจ็ดครั้งเท่านั้นนะคะ ก็อาจจะต้องรอดูผลการประชุมออกมาว่าจะได้ทางออกยังไงบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองในช่วงสัปดาห์นี้ในระยะสั้นๆเองนะคะ ตอนนี้เองข่าวค่อนข้างจะให้น้ำหนักไปในเรื่องของการประชุมของฝั่งยูโรโซนเป็นหลักนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดหลังจากนี้ไปเนี่ยเรื่องของหน้าผาการคลังเองก็ถือว่าเป็น topic ใหญ่ เป็น เป็นหัวข้อใหญ่เลยที่อาจจะต้องติดตามด้วยเช่นกัน ก็จะส่งผลกับการปรับตัวขึ้นลงของราคาทองคำค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ
ค่ะคุณมนต์คะถ้ามองยาวๆสำหรับนักลงทุนที่อยากจะลงทุนในระยะยาวหน่อยแบบนี้นะการถือทองคำข้ามปีนี้ตอนนี้เข้าไปน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนคะ
คือถ้าเรามองในในภาพใหญ่นะคะ ก็คือในในระยะยาวของราคาทองคำเองเราเชื่อว่าปัจจัยที่ส่งผลบวกกับราคาทองคำนี้ค่อนข้างมากกว่าทีเดียวนะ เพราะว่าถึงแม้ว่าอย่างวันนี้เราเองเราจะมาคุยในเรื่องของยุโรปเองนะคะ ว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือหรือเปล่า ซึ่งอันนี้เองก็จะส่งผลแค่ระยะสั้นๆเท่านั้น
ค่ะ
ก็เป็นในถ้ามีข่าวดีออกมาในเรื่องของเงินช่วยเหลือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค่าเงินยูโรอาจจะมีการ ดีดตัวกลับขึ้นมานะคะ แล้วก็ราคาทองคำปรับตัวขึ้น หรือว่าอย่างถ้ามีการเจรจาในเรื่องของหน้าผาการคลังเป็นที่เรียบร้อย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาทองคำอาจจะมีการย่อตัวลง เพราะว่าค่าเงินดอลลาร์แข็งค่า แต่ในภาพใหญ่เนี่ยถ้าถ้าเรายังมองในเรื่องของเศรษฐกิจทั่วโลกที่จะเห็นได้ว่ายังมีปัญหาทางสภาพการเงินค่อนข้างค่อนข้างหนักทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปเองฝั่งสหรัฐเองก็ตาม ดังนั้นเงินลงทุนเอง เราเชื่อว่าก็ยังจะไหลเข้ามาในส่วนของการลงทุนของตลาดทองคำเอง เพราะว่ายังถูกมองในฐานะของ Safe Haven ค่ะ
ค่ะคุณมนต์คะอย่างนี้ถ้า เรามองว่าการลงทุนระยะยาวน่าสนใจราคาเท่าไหร่คะที่ควรจะเข้าไปรับค่ะ
คือณตอนนี้เองนะคะ ในช่วงสั้นๆเนี่ย จุดการย่อตัวที่สามารถเข้าทยอยสะสมได้ก็บริเวณอยู่ที่ใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะคะ เรามองอยู่ที่อย่างในสัปดาห์นี้เต็มที่น่าจะได้เห็นการย่อตัวลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ หรือว่าถ้าเป็นเงินบาทอยู่ที่ระดับประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองคำค่ะ แต่อย่างถ้าเรามองในกรอบสัปดาห์หน้า เอ่อ ในกรอบของปีหน้าทั้งปีนะคะ
ค่ะ
กรอบปีหน้าเนี่ยเรามองอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ